คุณผู้ชมครับ วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้ เวลา 19 นาฬิกาคือกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ All-New NISSAN KICKS e-POWER ในประเทศไทยนะครับ และเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกกับ All-New NISSAN KICKS e-POWER เป็นการเปิดตัวแบบออนไลน์ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ทั้งในทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของทางนิสสันนะครับ นี่คือความชัดเจนล่าสุดจากค่ายนิสสันประเทศไทย จากหน้าเว็บไซต์ของนิสสันเองเลยนะครับ กับการเปิดตัวรถยนต์ SUV ที่คิดว่ามีคนรอติดตามอยู่มากที่สุดรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ทั้งรอซื้อทั้งรอดู รอชมเทคโนโลยีใหม่ e-power ว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่มีภาพหลุดมีรายละเอียดออกมาอย่างมากมายนะครับ ก็มารอติดตามกันครับว่าวันที่ 15 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงของ Nissan Kicks e-Power จะออกมาเป็นอย่างไร จะเหมือนกับที่เราคาดการณ์จะเหมือนกับที่หลายๆ สื่อนำเสนอไปหรือไม่ ระหว่างที่รอการเปิดตัวนะครับ ตอนนี้ก็ไปชมภาพหลุดที่มีออกมาก่อนหน้านี้ และก็การทำงานของ e-power ว่าแตกต่างจากระบบไฮบริดแล้วก็แตกต่างจากเครื่องยนต์เบนซินทั่วๆไปอย่างไรไปชมกันเลยครับ นี่คือภาพระหว่างการขนส่งของนิสสันคิกขุมพลัง e-power ต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพสปายช็อตทุกภาพตามเครดิตที่ลงไว้ในแต่ละภาพเลยนะครับนิสสันคิกตัวใหม่ก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ มากับกระจังหน้าแบบ V-Motion Grille ขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED พร้อมไฟตัดหมอก ตัวรถก็มีทั้งสีส้มหลังคาดำ สีส้มหลังคาขาว สีส้มล้วนและสีขาวล้วน เรียกว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ หลายคนมีคำถามว่าเป็นการขนส่งไปที่ไหนระหว่างไปประเทศญี่ปุ่น หรือว่าจะขนส่งไปตามโชว์รูมนิสสันในประเทศ ก็มีผู้มาให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับ ว่าน่าจะเป็นการขนส่งไปประเทศญี่ปุ่นมากกว่า เพราะว่ามีการคาดสติกเกอร์ที่ท้ายรถ อย่างไรก็ตามเป็นที่แน่นอนว่าประเทศไทยของเราน่าจะเป็นประเทศแรกที่จะได้สัมผัสขุมพลัง e-power ในนิสสัน kicks สำหรับการจำหน่ายนอกประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่อง e-power มีอยู่ในแค่ 2 ตัวถังนะครับ คือใน Nissan Note แล้วก็ Nissan Serena ที่ขายกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ขุมพลัง e-power ใน Nissan Kicks 2020 นี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Nissan Kicks 2020 ตัวนี้จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ขนาด 1.2 ลิตร รหัส HR12DE ซึ่งก็เป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ในตัว Nissan March แล้วก็ Nissan Almera ตัวเก่า แต่ว่าอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ โดยเจ้าเครื่อง 1.2 ลิตร ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการปั่นไฟไปให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้น แล้วก็สเปคของมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีข่าวออกมาก็จะให้กำลังสูงสุดที่ 129 แรงม้า แรงบิด 254 นิวตันเมตร เป็นแรงบิดที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ สรุปแล้วอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า Nissan Note e-Power จะอยู่ที่เท่าไหร่ เท่าที่เราไปค้นข้อมูลมาก็พบว่าตัว e-power ที่จำหน่ายอยู่ในญี่ปุ่น 2 ตัวคือเจ้า Serena e-power รถ MPV ที่ขายดีของนิสสันที่นั่นเนี่ยมีอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 26.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เหนือกว่ารุ่น standard ถึง 50% แล้วก็ใน Nissan Note e-Power ที่มากับเครื่อง HR12DE 1.2 ลิตรเหมือนกันเนี่ย จะมีอัตราการบริโภคน้ำมันดีที่สุดอยู่ที่ 37.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในตัว Nissan Note e-Power S นั่นเอง ดังนั้นเรื่องของอัตราการบริโภคของ Nissan Kicks e-Power จึงยังไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่จากข้อมูลนะครับคิดว่าอย่างน้อยๆ ถ้าได้ตัวเลขออกมาใกล้เคียงกับเจ้า Nissan Note e-Power S ในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นตัวเลขที่เร้าใจกันเลยทีเดียวนะครับ เทคโนโลยี e-power คืออะไร e-power คือเทคโนโลยีที่ทำให้รถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังสูง เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า EV เลยนะครับ แต่ e-power มีความแตกต่างกันตรงที่ติดตั้งเครื่องยนต์สันดาปหรือเจ้าเครื่องยนต์เบนซินนี่แหละครับ มาใช้ในการปั่นไฟฟ้าเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เจ้าเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับล้อ ไม่ได้ใช้ในการขับเคลื่อนรถนะครับทำหน้าที่ในการปั่นไฟอย่างเดียวเท่านั้น เรียกว่ามีเครื่องยนต์เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าเคลื่อนที่ทำงานในรอบเดินเบา ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ ป้อนมอเตอร์ไฟฟ้าไปขับเคลื่อนรถอีกทีหนึ่งเหมือนกับรถไฟฟ้าหรือ EV ทั่วไป แต่ว่าเติมน้ำมันได้ไม่ต้องหยุดแวะนั่งรอการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กลง โดยทั่วไปโครงสร้างของระบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Nissan Leaf จำเป็นจะต้องมีมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เพื่อจะเป็นแหล่งกำลังหลักในการขับเคลื่อนรถนะครับ ซึ่งยากต่อการนำระบบไปประยุกต์ให้เข้ากับรถยนต์ compact car ทั่วๆไป แต่ด้วยเทคโนโลยีของขุมพลัง e-power เนี่ยทำให้แบตเตอรี่มีขนาดเล็กลงกว่าเจ้า Nissan Leaf แล้วก็ยังสามารถให้ความรู้สึกในการขับขี่เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป e-power แตกต่างกับรถไฮบริดอย่างไร รถไฮบริดทั่วไปเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านี่จะเชื่อมต่อกับล้อเพื่อขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าใน e-power เจ้าเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับล้อ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นเองนี่คือจุดที่แตกต่างกับรถไฮบริดโดยทั่วๆไปของเจ้าอื่นนะครับ ซึ่งทางนิสสันก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขุมพลังแบบ e-power เนี่ยจะให้แรงบิดมหาศาลและก็คงที่ตลอดเวลาทำให้มีอัตราเร่งที่รวดเร็วแต่นุ่มนวลนอกจากนี้ยังมีความเงียบในระหว่างการขับเคลื่อนอีกด้วยนะครับ เหมือนกับเจ้านิสสัน Leaf ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% แล้วก็ในระบบ e-power เนี่ยเครื่องยนต์สันดาปภายในจะไม่ได้ขับเคลื่อนตัวรถ จึงทำให้มีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ในรถยนต์ไฮบริดโดยทั่วๆไป จากเทคโนโลยีแบบนี้ทางนิสสันจึงชูจุดเด่นของ e-power ไว้ที่ความประหยัด ความสะดวกในการใช้งานได้จริง เพราะว่าที่ไหนที่มีปั๊มน้ำมัน เจ้า รถที่ติดขุมพลัง e-power ก็สามารถจะวิ่งไปได้นะครับ แล้วก็ เขายังเคลมไว้ว่ามีสมรรถนะดีเหมือนขับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่หรือพวก BEV กันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังแรงบิดสูงนั่นเอง ที่เรามาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางนิสสันเขานะครับ เราคงต้องรอสัมผัสแล้วก็ทดสอบจากเจ้านิสสัน Kicks ขุมพลัง e-power ตัวเป็นๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นจริงตามที่กล่าวอ้างไว้นี้หรือไม่ มิติตัวรถ สื่อจากหลายๆทางนะครับมีการคาดการณ์กันว่านิสสัน Kicks ในประเทศไทยเนี่ยโดยตัวมิติตัวรถแล้ว น่าจะเป็นขนาดเดียวกันกับนิสสัน Kicks ในประเทศอินเดียนะครับ ดังนั้น ความยาวความสูงความกว้างจึงน่าจะเท่ากันโดยมีความยาวอยู่ที่ 4,384 มิลลิเมตร กว้าง 1,813 มิลลิเมตร สูง 1,656 มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,673 มิลลิเมตร ถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Compact SUV ในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V Toyota C-HR Mazda CX-30 แล้วก็ MG ZS ที่มีตัวถังอยู่ในขนาดไล่ๆกันนะครับ เราจะพบว่าขนาดตัวรถของ Nissan Kicks ตัวนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Mazda CX-30 มากที่สุดโดยจะสั้นกว่าเจ้า CX-30 อยู่ 11 มิลลิเมตร แต่ว่าฐานล้อก็จะยาวกว่า CX-30 อยู่ 18 มิลลิเมตร ทั้งหมดนี้อยู่บนการคาดการณ์ว่าตัวมิติตัวรถจะนำมาจากขนาดเดียวกับที่จำหน่ายอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ จากกำหนดเดิมที่มีการแจ้งไว้ว่าจะเปิดตัวในวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา แต่ก็ตามที่คุณผู้ชมทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้หลายๆอย่างในบ้านเรารวมทั้งในโลกนะครับ ต้องมีการเลื่อนออกไปหรือรวมทั้งปิดไปเลยเนี่ย รวมถึงการเปิดตัวของเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้ในประเทศไทยด้วยนะครับ ราคาจำหน่ายแล้วก็กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเรานี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ